สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละคร Ascalon นะ Ascalon จะเป็นตัวละคร Specialist นะครับ ระดับ 6 ดาวสาย Ambusher นะครับ จะเป็นสายเดียวกับตัวแมงกะพรุนมิซุกิใช่มิซุกิป่ะ จำชื่อไม่ได้แล้ว ตัวนี้นะครับมิซุกินะครับ สายเดียวกันแต่ว่าความสามารถจะแตกต่างกันไปหน่อยนะครับ ดูกันว่า Ascalon ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ สาย Ambusher ปกติแล้วเนี่ยก็จะมีในส่วนของโจมตีใส่ศัตรูทุกตัวนะครับ ที่อยู่ในระยะโจมตีของตัวละครนะครับ แล้วก็มีโอกาสหลบหลีก 50% ไม่ว่าจะเป็นกายภาพหรือเป็น Art Damage หลบหลีก 50% ได้หมด แล้วก็จะเป็นตกเป็นเป้าหมายน้อยลงนะครับ โดยในภาวะปกตินะครับ <coughs> ก็คือถ้าศัตรู ถ้าอยู่ในระยะโจมตีของศัตรูแล้ว ที่จริงตัว Ambusher ต้องโดนก่อนเนี่ย จะหันไปโจมตีอีกตัวหนึ่ง มากกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็น จุดเด่นนะครับของ Ambusher ต่อมาดูที่ Talent นะครับ Talent 1 การโจมตีเนี่ยจะทำให้ศัตรูติดสถานะเดินช้าลงนะครับ 18% แล้วก็ทำให้ศัตรูโดนเหมือนโดนพิษด้วยนะครับ เป็น damage แบบ DoT หรือว่า damage Overtime นะครับ คิดเป็น 10% ของพลังโจมตี โดยลดลงทุก1วินาที ระยะเวลา 25 วินะครับ สามารถเอฟเฟกสามารถทับซ้อนกันได้ 3 ครั้งสูงสุดนะครับ ต่อมา talent ที่ 2 ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น 8 หน่วยครับแล้วจะเพิ่มขึ้นอีก 6 หน่วยถ้าเกิดใน <coughs> ระยะ 4 ช่องรอบตัวของตัว Ascalon เนี่ยมีพื้นยืนบนอยู่นะครับ <coughs> ขอแค่เป็นพื้นนะไม่ใช่เอาตัวละครไปวางนะครับ ขอแค่เป็นพื้นที่เป็นยืนด้านบนนะ อยู่ในระยะช่องไหนก็ได้ 4 ช่องรอบตัวก็ได้ buff เพิ่มอีกบวก 6 นะครับ ต่อมาก็ skill นะครับ skill 1หรอ skill เด้งเอง skill ใช้เองอัตโนมัตินะ SP ตั้งต้น 4 ใช้ SP 8 นะ skill นี้เมื่อถูกใช้งานที่เลเวล7จะทำ damage 170% แล้วก็ damage จะเบิ้ลเป็น 2 ฮิตด้วยนะครับ เก็บชาร์จได้สูงสุด 3 ครั้งนะ ตั้งแต่เลเวล3เลยก็เอ้ยตั้งแต่เลเวล7ขอไปนะครับ ตัว <coughs> skill นี้ก็เหมาะกับ ผู้เล่นสาย AFK นะฮะอันนี้ก็ใช้งานได้ดีพอสมควร มันจะเน้นไปที่ damage แล้วก็ไม่ต้องคิดเยอะตีไปเรื่อยๆได้นะครับ แต่ skill ที่ น่าสนใจก็จะเป็น skill 2นะ หลอด skill เด้งเองเป็น skill กดใช้นะครับ SP ตั้งต้น 10 ใช้ SP 24 ระยะเวลา skill 35 วินาที เมื่อกดใช้ที่เลเวล7พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 90% ครับทำให้ศัตรูที่ยืนบนเดินบนพื้นเนี่ย ติดสถานะเดินช้าลงนะครับ เคลื่อนที่ช้าลงลบ 40% นะ แล้วก็ทำให้เอฟเฟกของ Talent 1ที่ว่าติดพิษเนี่ย ที่ stack ได้สูงสุด 3 ครั้งเนี่ย เพิ่มมา1 stack ทันทีใส่ศัตรูที่ อยู่รอบๆตัวที่ตายนะครับ ก็คือถ้าเกิดมี1ตัวตายปุ๊บไอตัวที่อยู่ใกล้เคียงก็จะติด stack ถึง stack ทันทีทำให้ติดพิษนะครับ ซึ่ง ใน skill บอกว่ามีผลเฉพาะ ศัตรูที่ยืนพื้นเดินพื้นใช่ไหมแต่ว่า มีคนไปลองมานะครับ ปรากฏว่าไอ้ทำให้ติด slow เนี่ย ตัวบินก็โดน ไม่รู้ว่าเป็น bug หรือเปล่านะ แต่ในคำอธิบาย skill มันบอกชัดเจนว่าต้องเป็นศัตรูที่เดินพื้นเท่านั้น อันนี้ก็เลยงงๆอยู่นะ ก็ เอาเป็นว่ารู้ไว้แล้วกันนะครับ ต่อมานะ skill ที่3นะครับ Lord Skill เด้งเอ็มเป็น skill กดใช้ SP ตั้งต้น 30 ใช้ SP 49 ระยะเวลา skill 45 วินาที ที่ Level 7เมื่อกดใช้ระยะโจมตีจะเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมบอกดีว่าเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 20% ครับ แล้วก็ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นด้วยนะ จะทำให้ delay ระหว่างโจมตีลดลงเล็กน้อยนะครับ ทำให้ศัตรูในระยะเนี่ย ติด สถานะความแม่นยำลดลงนะครับ ก็คือแม่นยำจะลดลง 30% เลยนะ ทำให้ตีโดนเขาเรียกอะไรตี miss มากขึ้นนะครับ แล้วก็ จะมีผลว่าทำให้ Ascalon เนี่ยเป็นเป้าหมายของศัตรูมากขึ้น ก็คือศัตรูจะหันมาโจมตี Ascalon เลย ถ้าเปิดใช้งาน skill นี้ แลกมากับการที่ถ้า Ascalon หลบได้นะครับ จะเด้งเลือดให้ตัวเอง 5% อันนี้ก็ ค่อนข้างจะ RNG นะครับ ก็คือถ้า เอามาแทงได้ แต่ถ้าคุณดวงซวยจริงๆนะครับ หลบไม่ได้เลย Ascalon ก็ร่วงนะครับ อันนี้เป็นดาบสองคมนะ skill นี้นะ ซึ่งเดี๋ยวจะได้เห็นใน Paradox Simulation ด้วยนะครับ ว่ามัน ถ้าเกิดคุณดวงเกลือจริงๆเนี่ย คุณอาจจะเล่นไม่ผ่านด่านเก็บเพชร เพราะมันต้องใช้ skill 3แล้วก็หลบ ถ้าหลบไม่ได้ก็คือตายนะครับ โดยรวมตัวละครนี้ก็ ไม่ได้มีอะไรแบบถึงขั้นว่าต้องไปปั้นมาใช้นะครับ ก็เหมาะกับคนที่อยากได้ตัวมาเสริมทัพในส่วนของทำ damage เพิ่มเติม หรือว่าทำ CC slow ใส่ศัตรูเนี่ย ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่า ไม่มีแล้วเราจะลำบาก ก็เป็นตัวละครที่ ไม่ได้หวือหวาอะไรนะครับมีเป็นตัวละครที่น่าสนใจ แต่ก็ <coughs> ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะ อ๋อผมลืมไปเลย ลืมเปิดระยะโจมตี skill 3ให้ดู ระยะตามนี้นะครับ จะเป็นระยะ เล็ก ไม่ใช่ขายมันไม่เหมือนเลยนี่หว่า เป็นระยะที่กว้างขึ้นมาพอสมควรนะ เกือบเท่า บิวของซาเลียแต่ซาเลียจะบิวรอบด้านใช่ไหมอันนี้จะมี แค่3ด้านนะครับ ก็ทำให้ระยะกว้างขึ้นนะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวไปเจอกันที่ Paradox Simulation ครับ มาที่ Paradox Simulation นะครับ ให้เลือกเป็น skill 3 นะครับ แต่ว่า อย่างที่ผมบอกไปว่า skill นี้มัน RNG ถ้าเกิดคุณดวงเกลือ แล้วมันหลบไม่ได้นะครับ นั่นแปลว่าด่านนี้มันจะผ่านยากมากๆ เพราะงั้น ผมแจ้งเตือนไว้ก่อนเลย ผมจะ ข้ามไป run ที่ผมผ่านนะครับ ให้ดู ซึ่งส่วนมากมันจะหลบไม่ได้แล้วก็ตาย อ่ะไปเจอกันตรงนั้นครับผม
接敵した。
อ่ะมาถึงเตรียมลงวิกต้านะครับ ที่ลดความเร็วลงหน่อยนะ ก็ลงตำแหน่งนี้ไปเลยนะครับ
戦闘態勢に入ります。
หรือถ้าลงไม่ทันจะขยับลงมาหน่อยก็ได้นะ ผมอยากให้ Ascalon อยู่ใกล้จุดเกิดให้ได้มากที่สุดนะครับ
影すら捉えさせぬ。
แล้ว skill ระยะมันเป็นอย่างนี้ด้วย
私の名は闇の奥底だ。
เราจะได้มีโอกาสโจมตีศัตรูได้มากขึ้นนะครับ จะได้พูดง่ายๆคือไม่โดนตีฟรีอ่ะ ไม่ได้โดนตีฟรีนานนะครับ ก็หวังว่าจะผ่าน ถึงตรงนี้เมื่อมันเริ่มออกเดินนะครับ
記憶に残るのは
เราเปิดใช้งาน skill ครับ
私の領域を犯した。
ตรงนี้แหละ ตรงจุดนี้แหละครับที่เราจะต้องมาลุ้นกันว่า จะหลบได้เยอะไหม อันนี้เปิดใช้ skill ได้เลยเพื่อเข้าระยะโจมตีอันนี้คือเฮ้ยอันนี้หลบได้เยอะ นี่น่าจะผ่าน โอเค อันนี้ผ่านนะครับ
敵の選択肢を先取り、
ถ้าตาไหนที่จะไม่ผ่าน
無自覚のうちに袋小路に
คุณ จะเดาได้เลยว่าเห็นเลือดมันลดแบบใจหายอะลดไปเหลือแบบ
向かわせる。あまりにも見知ったやり方だ。本当に何もかも忘れたのか？
ลดเหลือตีนอะ ลดไปจนเหลือ 10% ก็ ยังลดต่ออีกเว้ย
遅かれ早かれ、お前も本来の自分と向き合うことになるだろう。せいぜい身の振り方を考えておけ。
จนตายไปต่อหน้าต่อตานั่นแหละ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วทำไมนางพูด
言っておくが、次は粛清の猶予期間を与えるつもりはない。
เยอะจังวะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ